สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูดีๆค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะดีๆ ก็เห็นเสื้ออย่างนี้ ทุกคนคิดว่าเราจะไปไหนกัน เห็นเรารู้เลย สีเขียวขาวอย่างนี้ มีตัวเลขอย่างนี้
ใช่
แต่ตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ตรงจุดนี้นั่นก็คือ
เสาชิงช้า
เสาชิงช้า นี่ทุกคน ตรงนี้เลย ดีเดย์เคยมาไหมคะ
ไม่เคยมาเลยค่ะ
แล้วดีดีรู้ไหมว่าประวัติมันเป็น
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวโฟกัสจะเล่าให้ฟัง ก็คือตรงเนี้ยสร้างในสมัยปีพศ 2327 เลยนะดีๆ
โอ้ยนานมากเลย
ตอนนั้นดีๆยังไม่เกิดเลย เราก็ยังไม่เกิด
โอ้ เรา
ใช่ แล้วตรงนี้นะคะ ทุกคน ตรงเนี้ยตรงจุดนี้เลย เมื่อหลายปีแล้วแหละ ตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวกรุงเลยนะ ใช่ แล้วเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีประกอบพิธีกรรมกันด้วย นั่นก็คือเสาชิงช้าตรงนี้เลย
ช้า
ก็คือเขาจะมีเชือกนะคะผูกไว้กันตรงนี้เลย แล้วให้คนนะคะ ประมาณ 12 คนฝั่งละ 3 คน ขึ้นไปบนนี้เพื่อจะไปแย่งชิงเอาเงินถุงเงินนั่นเอง แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย เป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย คนเยอะมาก แล้วก็เป็นจุดเช็คอินเลยนะดีๆ ที่แบบคนกรุงเทพไม่ว่าคนจังหวัดอะไรก็อยากมา แล้วเห็นเสื้ออย่างนี้นะคะ เราจะไปที่ไหนกัน
ลองทายกันได้ไหม ทายกันดีกว่าลองทายดู
ก็คือเราก็จะไปที่โกโกวาตรงนี้นั่นเองซีซั่น 3 นะคะ
ซีซั่น3 กระโดดเชือกค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วตรงเนี้ยเห็นเรามายืนในจุดนี้ เราก็จะไปกันตรงนั้นเหมือนกัน แต่วันนี้คนน้อยเนาะดีๆ
อือใช่ใช่
ก็ที่คนน้อยเพราะอะไร เพราะเขาไปตรงนั้นกันหมดแล้ว
ใช่
หนึ่งในนั้นก็คือเราค่ะ เราก็จะไปกันเหมือน่กัน
ใช
เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่เสียเวลา ไปกันเลย
ไปกันเลย
เราก็มาอยู่นะจุดนี้กันแล้ว
Squid Game
ซีซั่นอะไร
ซีซั่น 3ค่ะ
อันนี้เป็นงานของ Netflix นะคะทุกคน น้องโกโกวาเนี่ยน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะกับน้องคนนี้
ใช่ใช่
แล้ววัน คราวนี้น้องเอาแฟนมาด้วย
ใช่
ก็มีความสูงแบบ 12 เมตรเลยนะดีๆ ใช้เวลาทำประมาณ 82 วันถึง 84 วัน
ยิ้มยิ้ม
ดีๆ คือเราไม่ได้ดูเลยอ่ะ มันเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะดีๆเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ได้เรื่องเนี้ยคือเรื่อง Squid Game มีซีซั่น 1ถึงซีซั่น 3คือล่าสุดออกมาใหม่ซีซั่น 3เนี้ย แต่เนี้ยก็คือเกมที่ว่าทายว่าใครจะตายก่อน หรือใครจะชนะ
แล้วอันนี้ซีซั่นอะไรเหรอดี
ซีซั่น 3จ้า
ๆ ไม่รู้เลย อันนี้เป็นงานของ Netflix เหรอดีๆแล้ว
ใช่ใช่
Netflix เขาเอามาทำทำไมอ่ะ โปรโมทเหรอ เห็นในรูปเหมือนไม่ใหญ่เนาะ
ใช่
ของจริงใหญ่มากค่ะทุกคน
ใช่ ใหญ่สุดๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสองคนจะเล่นกันได้ไหม ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเล่นไหมตัวขนาดนี้
ใช่
ใช่
ไม่รู้
เราอาจจะส่วนสูงเกินหรือส่วนสูงไม่ถึง
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่อย่างนี้น่าจะ เกินอยู่แหละ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가 링가링가리 링가링가링가 링가링가리 손에 손에 잡고 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다.
เล่นกันลองเล่นกันลอง
หนูเล่นไม่ได้หนูไม่เล่นอ่ะ อันนี้ให้ดีๆเขาไปเถอะ ป้า แค่นี้ก็หล่นแล้ว
ต้องโยนไกลๆอ่ะ
ตายพอเหอะมา ดีๆชนะไปเถอะ
ไปปากระดาษไปปากระดาษ
เราว่าเราปากระดาษแม่น เรา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราปาใส่เพื่อนบ่อย
รู้ว่าอะไรนะเรียกว่า
PUBG เหรอ PUBG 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 อะไร เจกีนี่อยากนี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเล่นเกมดอเชกี้กันก่อนดีกว่า อยากเล่นเกมดอเชกี้อ่ะ เล่นยาก ไหนๆก็ต้อง เล่นดอเชกี้กันไหม
ได้ เตงนำก่อนเลยนะจ๊ะ
ทุกคนอันนี้คือเกมดอเชกี้นะคะ
อีกคนนึงเชียร์หน่อย
อันนี้ก็
ใส่ดอทได้เยอะกว่า
ใช่ยากนะแล้วว่าเธอเอาไปดีไหม
เล่นคู่เล่นคู่
มาหนึ่งแล้วนะ ทุกคนเริ่มมาก็แบบ ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย
เราขายสวยเราไม่ขายสวย
โอ๊ย เราว่าเราน่าจะไม่บอกกันนี้ เราว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่า ตรงนี้น่าจะไม่ เราว่าเราเล่นเกมดักที่กันดีกว่านะทุกคน เกมเมื่อกี้น่าจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่ไม่เหมาะกับเราเหมือนกัน แพ้ทุกรอบ
อันนี้ก็ดีๆได้1แล้วนะคะทุกคนเราได้0
เย้
เล่นไม่เป็นเตะสูง เหนื่อย ทำไมน้องเขาเล่นนานจัง
อ่าพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ไม่ได้แล้วแหละ ไม่แม่นไง ไม่ได้แล้วแหละ
โดนน้องขายด้วย
ไม่ได้สักรอบ แล้วบอกแม่น
เราจะวัดไหม เราจะวัดยังไงดี
เราว่าเรา น่าจะปั่นจิ้งหรีดกันคนละ10 ทีอยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครได้เลย เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปบูธต่อไปกันดีกว่าหินลอยฟ้า เอ๊ะเราเล่นไปยังหินลอยฟ้า
ฮะ
หินลอยฟ้า
ยัง
อ๋อยัง
กับเกมสุดท้าย
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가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 링 링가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 리 손을 손을 잡고 모두
ดีๆ หมดไปแล้วอ่ะ
เออ
เสียใจ
เสียใจสุดๆ
ตอนนี้นะคะก็คือเขาต้องพักเครื่องเนาะก็เลย ถ้าเราจะอยู่เล่นก็คือต้องอยู่เล่นถึง4 โมงเย็นเลยอ่ะทุกคน
ใช่ใช่
เสียใจมาก
น่าเสียดายมากเลยอ่ะ
ใช่ก็คือรอบนี้จบเขาก็บอกว่าเขาจะพักเครื่องแล้ว
ใช่ใช่
เสียใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกมอย่างอื่นเล่นกันดีกว่าค่ะทุกคน ก็อันนี้นะคะ หมดพรุ่งนี้ เสียใจจ้ะ
เออใช่
ทุกคนตอนนี้แบบ เราหิวแล้วเนาะ
เออใช่
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหม
ได้
ดีๆหิวไหม
หิวมาก
ตอนนี้เราก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวไปกันดูเลย ไปดูกัน บ๊ายบาย เย้
둥글게 둥글게 둥글게.
สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตลาดวังหลังกันแล้วดีๆ คือตอนนี้แบบหิวมาก
หิวสุดๆเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะให้ข้อมูลนิดนึงก็คือ อันเนี้ยเปิดตั้งแต่ เช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะทุกคนใครที่จะมาแบบซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ จะตอนเช้าตอนเย็นก็ได้เพราะแบบของที่นี่อร่อยมากแล้วของก็เยอะมากด้วยนะดีๆ
ใช่
แล้วตอนนี้คือแบบหิวมาก
หิว
คือของที่นี่มีแต่ของน่ากินนะคะ แล้วก็กลิ่นที่แบบ ตีจมูกมากที่สุดก็น่าจะเป็นกลิ่นอาหารเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ซูชิของวังหลังกันแล้ว คือตอนนี้คือแบบกลิ่นคือแบบ
หอมมากเลยอ่ะ
ทุกคนนี่ขนาดแบบ อยู่แค่หน้าร้านแล้วเนี่ย
คือยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
ใช่ใครมาวังหลังนะคะคือแบบต้องมาร้านนี้เพราะว่าแบบเห็นแล้วแบบ
คือ
ขัดตาขัดใจมากต้องเข้ามาเลย
ใช่ใช่
นี่ขนาดอยู่หน้าร้านนะคะทุกคนเนาะดีๆ
อือฮึใช่
ยังหิวขนาดนี้แล้วถ้าเราเข้าไปข้างในมันจะหิวขนาดไหนเนาะดีๆ
อืมลองดูกัน
เดี๋ยว เราไปดูของกินหน้าร้านก็ว่ามีอะไรกินบ้างกัน นี่นะคะก็มาอยู่กันที่หน้าร้านกันแล้วคือ ตอนนี้คืออดตาอดใจไม่ไหวแล้ว คืออยากกินมาก
ใช่
นี่ทุกคนดูดิ ทุกคน คือของเขาสดมากแล้วแบบ แซลมอนคือน่ากินมาก เดี๋ยวเราสั่งเขากันเลยนะ
ใช่ใช่
เอาแซลมอน ค่ะร้านกินนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ซูชิ กับแซลมอนมาแล้ว ไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินอีก ทุกคนคือร้านน่ากินเยอะมาก คือตอนนี้คือท้องร้องแล้วดีๆไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วันนี้มีจ้างมวยจ้องใจยางอย่างดีนะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่
จ๊ะ
คือแบบ
อุปกรณ์สร้างมวยออกงานบวชงานแต่งนี้จ้ะ
คือแทบจะนั่งกินกับพื้นแล้วตอนนี้หิวมาก
ใช่ ใช่เฮ้ย ตาน่ารักจัง
ถ้ามันแตกไปไหนทางครับ
<laughs> มีไอติมด้วยทุกคน คือตอนนี้ก็คือใกล้สุดแล้วคือเดินจนขาล้าแล้วอ่ะดีๆ
ใช่
อืม
ขาจะปวดอยู่แล้ว
ใช่
ของก็เยอะมากเลือกไม่ได้เลย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยทุกคนคือของเยอะมากจนแบบ
เลือกไม่ได้อะ
ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้ว
อืม
ทุกคนตอนนี้เราเจอร้านที่แบบ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นร้านมันดู
ต้องเสียใจใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เสียใจใช่ไหม
เล็บ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามากันอีกซอยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเดินดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างเนาะดีๆ
ใช่ใช่
โอเคไปกันเลย ตอนนี้คือร้านเยอะมากทุกคน
เยอะสุดๆเลยอ่ะ
ใช่เยอะจนแบบไม่รู้จะกินอะไรแล้วแต่ก็หิวนะ
ใช่
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไหนดีอยู่นะ
ฉันเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ของกินก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าของแบบของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะอยู่แต่
กลางๆแหละ
ของกินใช่
น้องคนผู้หญิงไง
แต่ของกิน คือไม่รู้จะเยอะหรือไม่เยอะดีอ่ะที่หนูเดินมาเนี่ยหนูอยากเข้าทุกร้านเลย
ใช่
หนูอยากเข้าทุกร้านเลยอ่ะ
เลย ไม่ดูผมโมชาแนลก็แบบ
ได้
ทุกคนตอนนี้หนูเจอร้านที่หนูอยากกินแล้ว
สั่งได้นะคะ
ใช่ พี่คิดจ่ายให้หน่อย อันนี้ครับ
เอาไข่ แฮมครับ39 บาทค่ะ แฮมกาแรกไข่ไข่
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ตัดนี่มา
ฝากพี่ทีมงาน อุ๊ย
เลย
รู้สึกว่าทำไมของมัน หายไปเรื่อยๆเนาะ
อืมใช่
อืม
กินมาละไปกินก็ของเราไม่ต้องพูด มีแต่ของเล่นอย่างเดียวเลย
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน บ้านเตาอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากิน ตอนนี้เราอยากกินไดฟุกุอ่ะ มีอะไรน่ากินบ้าง น่ากินเลย เราได้อันนี้มาแล้วนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเลย ขอตังค์เลยค่ะ
ถ้าถูก
<laughs> ทุกคนตอนนี้ก็นอกจากของกินนะคะ ที่นี่ก็ยังมีของกระจุกกระจิกด้วย คือเราซื้อของกินกันมาเยอะแล้วเนาะ
อือฮึ
เรามาดูอันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ซื้อกันบ้างไปดูกันเลย เราจะเสกให้ดีๆเป็นคนแบบสวย นี่อันนี้อะไร กิฟต์น่ารักเนาะ สวยมาก เจอซานิโอด้วย น่ารักมาก ลองไหมน่ารัก เดียว
80 บาทจ้า
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว สวยสวยน่ารักน่ารัก
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ กระเป๋าเริ่มเบาแล้ว ตอนนี้นะคะเราเจอมี่เสี่ยวทุกคน เจอมี่เสี่ยวด้วย
ว่าได้นะ เดี๋ยวรอ
เฮ้ยนี่ซอยไหนเนี่ยซอยเดิมไหมเนี่ย น่ารักมากทุกคน หนูว่าซอยเนี้ยน่าจะเป็นซอยที่แบบของกระจุกกระจิกใช่ เยอะนะคะ แต่คือแบบ ของเยอะมาก
มีทั้งของเล่นมีทั้ง
ทุกคนตอนเนี้ยมีร้านเครื่องสำอางแล้วนะ มีร้านเครื่องสำอาง
ได้
คือ งง ใช่ ไม่ซื้อดูอย่างเดียว เข้ามาแล้วอยากจะท่องว่า ไม่ดูซื้ออย่างเดียว ดีๆ ตอนนี้คือใจจะสลายแล้ว มีน้องของน่ารักน่ารักเนอะ
อืมจริง
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าค่ะ ไปกัน ตอนนี้ก็คือของเยอะมากนะคะแล้วคือตุ๊กตาน่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะคะ
อืม
คือน่ารักมาก คืออยากจะบอกว่าที่วังหลังเนี่ยมีของน่ารักน่ารักเยอะมาก
ใช่
แล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยเยอะมากเลยก็คือ เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่กรุงเทพนะคะ
ใช่
ใช่ คือ อยากมาทุกวัน
อืมจริง
ใช่ คือ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ไปกัน วันนี้นะคะที่เราไปมาก็มีโกโกวา
โกโกวา
เสาชิงช้า แล้วก็ที่นี่เลยตลาดวังหลังนั่นเอง แล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ใครที่อยากมากรุงเทพเนี่ย คือหนูขอบอกแบบดีๆเลยว่า ที่เนี่ย
สนุกมาก
ใช่สนุกมากแล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่ที่หนึ่งเลยนะคะแล้วก็
ใช่
ที่เนี่ยที่เที่ยวหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นห้างตลาดวังหลัง หรือที่ที่เราไปมาก็คือเสาชิงช้าแล้วก็โกโกวานะคะ แล้วก็โกโกวาที่เราไปมาเนี่ย
อือฮึ
มีถึงวันที่
วันที่พรุ่งนี้ใช่ปะ
6 ค่ะ ก็ใครที่อยากมากรุงเทพก็หนูก็แนะนำเลยนะคะ ก็ใครที่อยู่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยว
อือฮึ
one day trip อะไรอย่างงี้ก็มาที่กรุงเทพได้เลยที่เที่ยวเยอะมาก
เยอะสุดๆแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยว
แล้วคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ดีๆ อยากไปเที่ยวไหน
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปไหน เดี๋ยวไปติดตามชมนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาของเราได้หมดลงไปแล้วในรายการ Good Travel เที่ยวไหนดี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย